ตรงนี้เต็มเลย อืม ไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นเล่นกับเพื่อนหรือเปล่ามันก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยปังปังปังเรียบร้อยตาย เฮ้ยเจอหมาอย่าใช้อย่าใช้ปืนเหนือมัน ตายเร็วจะใช้มีดใช้สันท้าฟาดมันตายครับ ไป โค่นให้หมดโค่นให้หมด กระโหลกหนังเออสวย โอ้เห็นเร็วกว่านี้ เห็นเร็วอย่างนั้นเหรอ ตาไวนั่นเองอะ ตรงนี้มีสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่ง โอเคเราก็จะได้กลับแล้วครับก็จะได้โค่นบ้านเนาะที่ผม ยังไม่ได้เปิดให้ดูแต่แรกนะมีสามกล่องนะครับ ส่วนผู้ชายไม่นอนเหมือนเดิม บ้านนี้เราสามารถเจอได้ในเหมืองสีเหลืองเหมืองสีแดงหรือว่าป่าสีเหลืองก็ได้นะครับ อุ้ยของ เฮ้ยอยู่น้ำพอดีดื่มเลย ขอข้าวแทนแล้วกันนะขออันนี้แทนเศษผ้าไม่เอา อะไรทิ้งดีวะ เฮ้ยคิดหนักเรื่องของไอเทมนี่แหละ เศษเหล็กเดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้มันหาง่ายอยู่โอเค เป็นชั้นวางของนะครับมีข้าวมีน้ำให้อยู่ด้านนี้ เดี๋ยว อุ้ยน้ำอีกแล้วดื่มเลย duct tape แทนอะไรดี duct tape แทนหญ้าแล้วกันนะครับมีเยอะแล้ว เดี๋ยวเศษเหล็กผมค่อยไปหาก็ได้มันหาตามกล่องแล้วเศษเหล็กอะ ไอที่มันเป็นรูปบันไดนี่เลยอย่าลงไปนะครับเพราะว่ามัน ลงไปข้างล่างครับเราอาจจะเจอพวกซอมบี้นะครับที่อยู่ข้างล่างอีกเยอะเลยก็ได้ โอเคค้นขยะ ค้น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  อุ้ยโอ้โหไม้ก็สภาพดีเอาแทนไม้แล้วกันนะว่าเราใช้ปืนอยู่ โอเคเฮ้ย อันนี้ผมก็ต้องการเหมือนกันนะครับเอาอันนี้แทน อันนี้แทนคาตานะแล้วกันนะโอเค ได้ไม้กอล์ฟสภาพดีนะโอเคเรากลับบ้านกันดีกว่าครับสุขใจเหลือเกินบ๊ายบายเพื่อน <laughs> นอนนั่นแหละเราไปแล้วจ้า สุขใจเหลือเกินกลับบ้านที่ของเยอะๆนะครับ โคตรสุขใจเลยอะคือของมันเยอะแบบผมฟาร์มไอเทมได้อย่างเยอะจุกใจเลยนะครับ สุขใจเลยวันนี้มันสุขใจ <laughs> เดี๋ยวอัดเสร็จก็จะเอาไปอัพลงเลยนะครับนะ ได้ไอเทมมาเยอะเลย ไก่วงนี้เราทำเป็นเมนูอาหารก็ทำเป็นเมนูดีๆได้นะสักเมนูนึง เดี๋ยวเวลากลับบ้านนะครับ โอ้โห energy energy เหลือเยอะผมพอไปขุดหินได้อีกอันเนี้ยดูดิไอเทมที่ผมได้มาครับอือหือจุๆเลย จุกใจเลยครับผม ทั้งไม้ทั้งเนื้อทั้งหนังสัตว์ทั้งอาวุธ คือผมไปแงะได้ได้ไม้กอล์ฟได้ไงแบบไม้กอล์ฟยังสภาพแบบสภาพดีแต่มัน มันลดไปนิดนึงแล้วแต่มันก็ยังแบบสภาพมันก็ยังดีนะแบบค่าคนคนยังเต็มอยู่ นะครับ หยุดยั้งสัตว์ป่า อ๋อ ผนังบ้านหยุดยั้งสัตว์ป่าและซอมบี้ โอ้ย ก็มารู้จ้าคราบเลือดยังอยู่เนี่ย เกลียดคราบเลือดเหลือเกินผมไม่ชอบอะไรเงี้ยน่ากลัว โอเคเราได้ผักมาเราก็ หว่านเลยนะครับ ปลูกพืชก่อนเลย มาไม้เผาเลยแล้วกัน ทำถ่านมันช้าครับเราต้องทำของอีกด้วยนะประเด็น เอาแร่ธรรมชาติอันนี้ไม้ที่ แปรรูปนะครับ อันนี้ไก่นี่คือมันมันเยอะอะไก่ผมไม่ต้อง ไก่อบเนี่ย ใช้ไม้โคตรเยอะ นี่เนื้อปิ้งเหรอเนื้อปิ้ง ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี ได้ข้าวสารอาหารแห้งมาเพิ่มแล้วก็ได้ ได้ยามาด้วย ได้เชือกอีกห้าเส้นนะครับเราก็เชือกไปประกอบบ้านก่อน วู้ฮู้เดี๋ยวบ้านก็เก๋หลังครับ ใส่เป็นสิบสี่ ไม้เยอะนี่ผมก็จะไป อุ้ยของนี่ก็มีเยอะเหมือนกันเนี่ย ดาร์กเทป ใส่ทั้งหมดแล้วก็จัดให้เรียบร้อยด้วยโอเค แปลงผักสวนครัวนะประเด็น อืม อันนี้ก็เอามาเหลาซะอันนี้ก็ การเหลานะครับ เหลาไม้อยู่เนาะ คือเราขาดอย่างเดียวก็คือไม้แหละไม่ใช่หรอกคือเราต้องใช้ ไม้เยอะแบบเยอะมากนะครับประเด็นเพราะว่า มันเป็นของที่เราแทบจะต้องใช้อยู่ประจำแล้วล่ะว่าเราต้องใช้ไม้นะครับในการ สร้างบ้านสร้างเรือนเผาคงเผาของนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอฝากนะ เศษเสื้อผ้าทิ้งเลยก็ได้มันไม่มีละไม่จำเป็นแล้วเป็นขยะเปล่ามากกว่า อันนี้ก็คือ เราฟืนที่เราตัดมาเมื่อกี้ก็เหลืออยู่สี่อันนะครับ ส่วนหญ้าอย่างที่บอกว่าเราเก็บมาเราก็จะทำเป็นทำผ้าเป็นแปรรูปนะครับนะ ผ้าโรงงาน ชิปทำเป็นผ้าขึ้นมา ผ้าก็จะได้แปลงเป็นผ้าหนานะครับ มาสเต็ป ผ้าหนามาแล้วจ้านี่ อันนี้ก่อนเก็บเครื่องมือกล่องที่สองครับคือ <laughs> ของมันเยอะมากจน ผมแทบต้องเก็บแบบแยกแล้วแล้วก็เหล็กนี่ผมก็ต้องใช้แทบประจำไปแล้วเพราะว่าเหล็กเนี่ย มันเป็นของที่เราใช้แทบจะตลอดนะไปแลกของกับ dealer ก็ได้อะไรก็ได้นะครับนะ แต่แต่ item มันไม่ค่อยดีหรอก item มันเป็น item แบบธรรมดาธรรมดานะครับนะ เราต้องการเนื้อเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเราไปล่าสัตว์เพิ่ม ยี่สิบพอดี เยี่ยม นี่มันก็สามารถจะ เลี้ยงลูกหมาได้แล้วนะครับ ต้องมีลูกหมา โอเค เรา มีลูกหมาอยู่นะครับ ยังไงมีอยู่สี่ มีอยู่สี่กล่องนะครับ เปิด ได้อะไร ได้ เอ่อ สีตรงข้างหลังนะ เปิดทีดิ เฮ้ย สีนี้ก็สวย น่ารักกว่าน้องหมา อีแรกเลย น้ำตาลครับผม เปิดมาได้น้ำตาลด้านหลัง ลืมบอกครับว่าถ้าเราเลี้ยงหมาเราก็ต้องการอาหารที่มากขึ้นนะครับ ลูกหมา คาคาโต้ โอ้ แต่ละชื่อ พวกมันต้องการอาหาร เดี๋ยวเราจะไปที่ป่ากัน เราจะไปล่าเนื้อกันดีกว่า พิทักษ์ให้ลูกหมากันนะครับ เราจะไป เอ่อ part เนี่ยจะเล่นยาวนะ คือเล่นให้มันจุใจเลย ใครที่ชอบเกมนี้นี่ ดู อี พี สี่ หมดเลย ผมเล่นให้มันดูยาวๆเลยนะครับ เพราะว่ากิ๊กผมเยอะนะครับ ผมจะเล่นจนกว่ากิ๊กผมจะเต็มเนาะ โอเค part นี้ไม่ได้ไปตัดไม้ ไม่ได้ไปขุดแร่ครับ เราจะไป ล่าเนื้อนะครับ หรือว่าไปล่าสัตว์ให้ลูกหมาดีกว่า <laughs> เอาดำใหญ่เลยนะ ดำใหญ่ แมวมานอนตรงนี้ ไม่เอา ได้เวลาไปล่าสัตว์ครับผม <laughs> โอ้ เจ้าพวกกวางทั้งหลาย แกต้องตายแน่วันนี้ พวกเขาจะไปล่าเนื้อพวกแกมากินไงล่ะ <laughs> ที่จริงเนื้อไก่งวงนี่ถ้าเราให้ลูกหมานะครับ คือเนื้อไก่งวงนี่แบบถ้าเราให้หมาใช่ไหม ลูกหมาจะแบบอาหารลูกหมาจะอยู่ได้เป็นได้ได้เป็นวันเลย คือมันอยู่ได้นานมากว่าเนื้อเนื้อเนื้อไก่งวงอ่ะคือมันชิ้นใหญ่นะครับ แล้วมันกินได้เยอะ คือเอามาทำอาหารกินเองเราแทบเราแทบไม่ได้กินอ่ะ เพราะว่า คือมันมันสุกยากอ่ะ ประเด็นนะครับไอเนื้อไก่งวงนี่แบบมันเป็นอาหารที่สุกยากมากนะครับ อัดคลิปถึงชั่วโมงไม่ได้ประเด็น นี่สี่เจ็ดนาทีผมก็ว่าจะมาสักห้าสิบแปดนาทีครับ แบบใกล้ๆจะชั่วโมงเลย แบบเล่นจู่ๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าทุกคนอยากดูเกมเอาชีวิตรอดนะครับ เอาล่ะ เราภารกิจวันนี้คือเราจะมาล่าสัตว์กันนะเด็กๆ เราจะมาล่าสัตว์แล้วก็มาเก็บของ เราที่ล่าสัตว์เจอละ สิ่งมีชีวิตตัวแรกครับผม กวางนี่เอง เชื่อเหี้ยตาย เอาเนื้อหนังมา ผมจะไม่ให้เนื้อนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรมา เอาเซนติเมตร จริงด้วย นี่นะ อีกตัวนึงมาแล้ว ฟันค่อย ฟันก็ให้ ซอมบี้เล่ร่อนกับตัว เอากวางเดินมาทำไมวะ <laughs> กวางวิ่งมาเฉยครับ โดนเขา ฟันเลย ตอนนั้นไอ้อ้วน ตอนนี้ไอ้ผอม ใช้ไม้ฮอกกี้ของเรา เดี๋ยวอาวุธแตกกลางคันชัวร์อืมอืมอืมอื โอ้ยโดนกระทืบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอ้วน ไอ้อ้วนอ้วน เหี้ยเหี้ย เหี้ย โอ้ย skill ไอ้เชี่ย อือ มันจะตายไหมฮะ โดยเลือดผมโคตรน้อยเลยอะแบบเราทำอาหารได้มากขึ้นแล้ว ขึ้นไปเรื่อยโอเคของดีอยู่ เก็บอันนี้มาด้วยเราจะเก็บแค่ plant fiber กับเนื้อสัตว์นะครับ คือถ้าเราเจอไอ้อ้วนเนี่ยเราแทบจะตายเลยเพราะว่าไอ้อ้วนมีแค่ตัวเดียวนะใน map map นี่คือเจอไอ้อ้วนแค่ ตัวเดียวนะอืมนี่ไง นี่ไง นี่ไง ตีละสิบห้า ตีกี่ทีมันจะตายเนี่ย คือมีดนี่มัน โอ้เขาให้เรียบร้อย ค้นข้าวของก่อน ค้นกระเป๋าดิ ไม้กอล์ฟสภาพดีอีกแล้วครับโอ้โหดีเลย เก็บเบอร์รี่ด้วยผมจะไปฮิวนะครับ แล้วก็ plant fiber นะครับ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ธรรมดา โฉเรียบร้อย คนเทมแป๊บ ได้โอ้โห ของโคตรดีดะสมุไรครับ ผมชอบใช้ประเภทประเภทมีดนะคือมีดฟันแหลกนี่นี่ไก่งวงนี่มันให้เนื้อเยอะนะครับ ถ้าเรากินเองมันก็จะฮิวเราเยอะเหมือนกันนะครับ เห็นบอกว่าข้างหน้าเนี่ย โอ้โหมันเห็นแล้วไม่เป็นไรตี ทุบต่อยโชกเข้าให้เรียบร้อย นี่เอาไม้กอล์ฟมาแทน อืมกาวโอเคเอ้ยกาวครบพอดีเลย ทำโต๊ะทำงานได้ละเยี่ยม มีไหมอะอาหาร เนื้อสัตว์ไหมเหรอโอ้โหเนื้อสัตว์ไหนวะ เนื้อสัตว์ไปไหนหมดเลยเนื้อจ๋าเนื้อฉันมาล่าเนื้อ มันไปไหนกันหมดวะ ไอ้พวกสัตว์อะไรเงี้ยพวกเนื้ออะไรเงี้ยไปไหนกันหมดวะเจ้าพวกเนื้อเนี่ย ผมจะไปสีเขียวต่อเนาะ ก็คือจะ มีต้นไม้ได้อะ แต่มันเป็นต้นเล็ก เออ เนื้อนี่ปิ้งนี่ให้ทีละยี่สิบเนี่ย Less น่าจะหมดแล้วนะครับ คือที่หนึ่งที่ผมไปนี่คือเนื้อสัตว์มันจะไม่ค่อย เฮ้ย คน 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 ไม่ใช่ซอมบี้ คน ซอมบี้ บ้า เห็นนี่ว่าแต่คน โอเค เก็บเพิ่มอีก นี่เปิดยังวะ เปิดแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไร ผมก็จะเดินไปที่บ้านก่อนเนาะ แล้วก็จะไปที่หินต่อนะครับ จะได้ไปฟาร์มเนื้อเนาะ ผมจะทำของเพิ่มด้วยนะครับ ได้เนื้อมา สามสี่ ชิ้น คลิปนี้ไม่เกินชั่วโมงหรอกนะ แต่ถ้าเกินก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เพราะว่าเราเล่นแบบ วันนี้มีความสุขผมเลยไปเล่นเพลินๆนะครับนะ อาจจะมีไลฟ์สดอยู่หรอก แต่ว่าในอนาคตนะครับนะอืม มีอีเวนต์มาครับ มีกล่องมานะ เรากลับไปที่บ้านก่อน แล้วก็จะไปที่กล่อง ผมได้เนื้อมาน้อยมากๆครับ ตานี้คือสิ่งมีชีวิตมันไม่ค่อยเยอะนะครับ เลยได้อาหารนี้มาน้อยๆนะครับนะ ที่จริงเนื้อไก่คนนี้ผมอยากจะเก็บไว้กินเอง แต่ว่าผมจะให้ลูกหมาแล้วกันเนาะ ผมเห็นฝรั่งเขาบอกว่าเนื้อไก่พวกนี้คือมันให้หมากินกันแล้วแบบ แต่ว่าถ้าเรากินเองนี่ค่าพลังชีวิตจะฟื้นเยอะนะ ฟื้นเยอะแบบเยอะมากๆอะประเด็น อืมอืมโอเคเข้ามาที่บ้านนะครับ เรา ตอนนี้เดินมาทางนี้นะ เกิดจังนี้จังไกลเหลือเกิน คราบเลือดตรงนี้มันจะหายที่ไว้ตรงพื้นหญ้าเนี่ย ไม่หายใช่ไหมคราบเลือด โอเค เข้าทีหลังเราไปนี่ก่อน ลองเอาเนื้อไก่ให้ดูครับ เนื้อไก่คนนี้คือกี่วันนะครับนะ สามชั่วโมงครับ อาหารในแซลมอนนี่ก็เป็นห้าชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อกวางหรือว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นต้องทำก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อสัตว์ธรรมดามันต้องทำเยอะมากๆนะ หนังฟอกมาแล้วจ้า ในหนังฟอก หนังฟอกนี่คือเยอะมากอะเด่น ถลกหนังสัตว์มันฟอกจนเต็มบ้านเลยแล้ว โอเคได้กาวครบแล้วครับ แต่ผมก็จะทำสิ่งที่เรียกว่าโต๊ะทำตะปูนะครับ หรือเป็นแผ่นอโลหะนะ เดี๋ยวผมค่อยทำนี้โต๊ะนี้เสริมกันเพราะว่าทีนี้ขายของอยู่ครับตอนนี้นะ อ๋อ มันใช้ของไม่กี่อันนี่หว่า ใช้ไม้อัดแล้วก็เป็นเหล็กแท่งนะครับ เพื่อทำเป็นโต๊ะนะครับ ตีตะปูครับผม เราจะตีตะปูใช้ได้แล้วนะครับ จะทำพวกของที่มันเป็นของใหญ่ๆกว่านี้แบบพวกที่ตีอะไรอย่างนี้นะครับนะ นี่ดีขึ้นหน่อยนะ โอเค เอาขาดหินนี่สี่อัน โอเค โชคดีมีห้าอันพอดี ประดิษฐ์ขึ้นมา อันนี้ก็ใช้ของไม่เยอะนะครับ เป็นโต๊ะทำแอลกอฮอล์ นี่ไม้อะไร ไม้โอ๊ก แต่ผมขาดแค่ตะปูกับแผ่นเหล็กนะครับ ต้อง ต้องแผ่นไม้เลเวลสองเท่านั้นนะครับ แผ่นไม้เลเวลหนึ่งวางไม่ได้ ผมคงต้องอัปเกรดบ้านเลยเดี๋ยวประเด็น โอเค แล้วเข้ามาตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่า เราสามารถทำเป็นตะปูได้นะครับ แผ่นเหล็กทำเป็นตะปู ตะปูก็ทำเป็นแผ่นเหล็กนะครับนะ เอาล่ะ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ไหม เดี๋ยวไว้ต่อ part หน้าแล้วกันเนาะ ว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ คลิปมันจะยาวแล้วคนน่าจะไม่ค่อยดูนะครับนะ <laughs> ปืนพกขอเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วทุกคนอาจจะไม่ชอบเอาเนาะ แต่บางคนก็ชอบนะแบบคลิปยาวๆอย่างนี้มาดูมาดูสนุกเลยบางคนก็แบบ บางคนบอกพี่ฮะพี่ฮะผมชอบแบบเนี้ยแบบทำยาวๆให้ทุกคนได้ดูผมก็มีความผมทุกคนดูคลิปก็มีความสุขนะแบบ แต่ทุกคนดูคลิปผมก็มีความสุขแล้วอะประเด็นแบบขอบคุณที่รับชมอะไรอย่างงี้ผมก็แบบมีความสุขแล้วประเด็นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บของสักหน่อยแล้วกันปลูกผักก่อนนี่คือไก่งวงนี่คือมันสุกช้ามากครับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะสุกนะครับคือถ้าทำไก่งวงก็ต้องใช้ถ่านนะเพราะถ่านมันอยู่ได้นานกว่าเผาถ่านเพิ่มหน่อยไม้เพิ่มอีกสิบสองส่วนฟืนยี่สิบคือไม้มันใช้เยอะมากอะในความรู้สึกคือมันใช้ไม้แบบคือมันใช้ไม้เยอะจริงๆเกมเนี้ยคือพูดตรงๆเลยคือไม้อะแทบเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เป็นชีวิตประจำวันในเกมนี้ไปแล้วเพราะว่ามันใช้เยอะจริงๆนะไอ้ไม้โอเคผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะครับแล้วเราติดตามผมเพื่อดูผลงานของเรากันต่อไปแล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปละไปแล้วจ้าไหนวะปิดตรงไหนวะ